MU-X หล่อดุเข้มแต่งให้เต็มเลขไมล์หมื่นห้าแบบเนี้ยมีด้วยเหรอ พี พี วี เจ็ดที่นั่งที่หล่อดุเข้มแต่งให้เต็มแบบนี้ครับ มาพร้อมกับตัวรถปี สองพันยี่สิบสอง ในรุ่นย่อย หนึ่งจุดเก้า Active เริ่มกันที่ฝากระโปรงหน้านะครับ งานนี้ไม่ใช่งานหุ้มแต่เป็น pure คาร์บอนแท้ๆครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นด้านข้างกัน คันนี้นะครับ มาพร้อมกับ ที อี สามสิบเจ็ด ล้อทองโดนใจวัยรุ่นแน่นอน และรัดด้วยยางโตโยสายซิ่งรู้กัน คันนี้มาพร้อมกับฝากระโปรง pure คาร์บอนแท้ๆอีกแล้วครับท่านผู้ชม มีกล้องมองหลังให้แล้วนะ ตัวนี้ตัวเริ่มต้นที่อื่นไม่ให้กล้อง ผมให้กล้อง ถึงแม้น้องจะเป็นตัวเริ่มต้นครับ แต่ออปชั่นที่ให้มานั้นคุ้มค่าเหลือเกินครับท่านผู้ชม ดูเลขไมล์สิครับ คันนี้เป็นไมล์แท้ๆนะครับ ไม่มีการกรอไม่มีการเจียแค่หมื่นห้าเอง มาพร้อมกับจอ Android ติดกล้องให้แล้ว รองรับบลูทูธมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ครับ มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้แล้ว กุญแจอยู่ครบ คู่มืออยู่ครบ รอยน็อตนะครับ ไม่มีรอยถอดนะครับ หัวน็อตยังไม่บิ่นเลยแผ่นเพจยังอยู่ครบครับ ดูแล้วโดยรวมนะครับ ไม่เคยถอดน็อตใดๆ นั่นหมายความว่าน้องไม่เคยโดนชนมานะท่านผู้ชมนี้การันตีนะคะเอาเดี๋ยวเรามาดูรอยอาร์คกันด้านข้าง ตัวนี้เราดูกันเฮ้ยอ่ะ เนียนนะอยู่ครบนะครับ ถ้าจบคลิปนี้แล้วโทรมาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 อย่าลืมครับ คันนี้คุณจะเป็นเจ้าของรถ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งง่ายๆ ในราคาไม่แตะหนึ่งล้านบาท ใครมาตอนนี้นะครับ รับสิทธิ์ทันทีครับ ดาวน์เริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนเริ่มต้น หมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะครับใครอยู่ไกลมีบริการส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ ก่อนส่งรถให้ฟรีก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีด้วยเช่นกัน ไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้น และอนุมัติไวภายใน สามสิบ นาที ใครสนใจข้อเสนอดีๆแบบนี้นะครับ ทักมาได้เลยที่โชว์รูมกอริลลาคาร์เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลลาคาร์รักรถรักคุณ